ไม่ต้องไปนั่งอยู่ที่ของเมยแล้วก็ต้องนั่งรบกลับมาเมยนอนหลับสบายคุยกับพี่กันท้านั่งมาสี่ชวมกไิววีเจมเมวเจมวเจม

้องเต้นเอ๊ะนั่งกระโจนมั้นั่งกระโจนนะเอ๊ะฮือฮือโอ๊ยอย่าอย่าหนีอย่าหนีคลิปตกคิปยืนตรงนั้นแหละลูกเดี๋ยวของเล่นเพื่อนอ่ะนั่งกระโจนมาไปนั่งกระโจนชมพูไป ไ,ไม่ไม่ไง่ากว่ากัดตั้งเยอะเลยหรือว่าข้ห้องนำ้ำไปข้าห้องน้ำไหมข้าห้องน้ำไหมคะโอเคกินนอนกินนอนกินนอนนอเอัมนิทอนนค่ะเวอมนิอ่ะ